แล้วข้อคิดของเรื่องนี้คืออะไรอะ
พอคิดถึงเรื่องนี้ก็อย่าเป็นนักการเมืองที่ไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชนนะครับทุกคน
สวัสดีครับผมเอ็มอมตีนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณกล้วยกับคุณน็อตขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหโอ้โห
และวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยเคยหยิบมาทำและคิดจะทำแต่เสือกหยิบขึ้นหิ้งไปนั่นก็คือคอนเทนต์นิทานสดครับผม คือคอนเทนต์นิทานสดเนี่ยผมจะเอาแบบว่าคอมเมนต์ของคุณผู้ชมที่แบบว่าส่งมาแล้วก็มาแต่งนิทานกันโดยที่มีกล้วยกับน็อตเนี่ยช่วยแต่งด้วยซึ่งเนื้อเรื่องในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นการแบบทำสดๆจริงๆไม่มีการเตรียมเนื้อเรื่องแต่อย่างใดก็แล้วแต่นะฮะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ด้วยที่ว่าคลิปเราเนี่ยกลัวมันจะออกนอกทะเลไปงั้นวันนี้นิทานสดของเราขอเป็นพล็อตเรื่องที่ว่ามีบุคคลอยู่3คนไปตามล่าหาขุมสมบัติในถ้ำลึกกันละกันฮะโดย3ตัวละครนั้นนะครับมีชื่อว่าลุงตู่ลุงป้อมแล้วก็ปาลีนาคุณกล้วยคุณน็อตว่าไงฮะแล้วมึงเล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> ที่กูพูดไปมึงได้ฟังกันบ้างไหมเนี่ย
อะไรอะไรสามหน่อผจญภัยสักอย่างนะพี่
<laughs> นั่นแหละก็คือเราจะมาแต่งนิทานสดกันจากคำที่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยส่งมาก็ได้ list กันมาทั้งสิ้นประมาณ60คำนะฮะและเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ รูเล็ตนรกนะครับในการหมุนโอ้โหกูมองไม่เห็นรูเล็ตนรกเราเลย <laughs> นี่เราจะใช้รูเล็ตนรกนะในการหมุนแล้วก็เลือกกันมาเอาเป็นว่าผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรอดูกันแล้วเป็นคอนเทนต์ที่ไม่รู้จะ work หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะ work น่าจะสนุกและก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งน็อตขอกระดิ่ง ใจเย็นใจเย็นโอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับผม อ่ะมานิทานเรื่องเราต้องตั้งชื่อเรื่องกันก่อนไหม
สามหน่อผจญภัยไง
สามหน่อประจนภัยโอ้ นิทานเรื่องสามหน่อผจญภัยโดยมีลุงตู่ลุงป้อมแล้วก็ปารีนานะจ๊ะโอเคสามหน่อผจญภัยนะครับการเล่าเรื่องจะเล่าเป็นว่า F แต่งก่อนส่งให้กล้วยกล้วยส่งกลับให้ F และ F ส่งให้น็อตสลับวนไปวนมาแบบนี้โดยใช้คำของคุณผู้ชมเนี่ย30 คำนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่หุบเขาเอเวอเรสต์ได้มีนักผจญภัย3ท่านที่เขากำลังจะไปล่าขุมสมบัติในถ้ำแห่งหนึ่งกันโดยนักผจญภัยนั้นมีชื่อว่าลุงตู่ลุงป้อมและปาลีนาซึ่ง3คนนี้นะครับเป็นคนที่ชอบกินชานมไข่มุกมากเขาเลยได้ทำการพกชานมไข่มุกเนี่ยเป็นกอบเป็นกำว่ากันว่าเอาชานมไข่มุกไปกว่า10กิโลแบกขึ้นหลังไปเพื่อไปผจญภัยเลยซึ่งวันนั้นนะครับเขาก็ได้รับมรดกมาจากญาติที่เขาบอกว่ามีขุมสมบัติอยู่โดยเขาบอกว่าถ้ำนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกซึ่งถ้าเกิดเราได้ไปถ้ำนั้นได้เขาจะได้รับเป็นทองคำรูปปลาวาฬ1ตัวที่มีน้ำหนักกว่า100กิโลกรัมเป็นทองคำแท้ 100% เลยครับต่อไปกล้วยเบอร์23กินน้ำลืมคิด
กินน้ำเริ่มเคี้ยวโอ้โหเหมาะกับชาไข่มุกมาก <coughs> หลังจากที่สามหน่อมาถึงประเทศไทยเขาต้องไปหาอะไรกินก่อนถูกต้องไหมเนื่องจากสามหน่อเนี่ยชอบชาไข่มุกมากเขาก็เลยไปหาชาไข่มุกลายเสือพี่ Tiger Bubble Tea
เดี๋ยวอันนั้นมันชานมพ่นไฟไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอว่าพี่ผมไม่เคยกินแบบสมมุติไอ้ที่มัน co กับ
ไม่
MK อ่ะพี่อันนั้นอ่ะ
เออชานมพ่นไฟชานมเสือพ่นไฟ
โอเคนะโอเคเนี่ยมีไฟด้วยเนี่ยดูนะ
<laughs>
หลังจากที่เขาต่อแถวเพื่อซื้อชานมพ่นไฟเนี่ยเป็นเวลานานเกือบนับ3 ชั่วโมงไปอ่ะ3 ชั่วโมงก็หิวกระหายน้ำมากใช่ไหมก็เลยดื่มชานมแล้วลืมเคี้ยวอ่ะพี่ชาไข่มุกติดคอเลยต้องหามส่งโรงพยาบาลไปก่อนเลยหนึ่งคนยังไม่เทินผจญภัยแล้วเข้าโรงพยาบาลไปแล้วคนหนึ่งคนนั้นคือปารีนากินชาไข่มุกแล้วลืมเคี้ยวพี่เหตุการณ์ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วพี่น็อตสู้ๆนะ
อ่ะ
50ยาวอ่ะ
50ยาอาเชิญโอ้โหแม่งลงล็อกไปเลยว่ะอาเชิญครับผม
ในขณะที่ปลาชานมไข่มุกติดคออยู่นั้นตู่กับป้อม ได้หามนี่ไปโรงพยาบาลหมอเลยถามว่าไปทำอะไรมาดูเหมือนหายใจไม่ออกเลยตู่กับป้อมเลยบอกว่าชาไข่มุกติดคอ หมอเลยบอกว่า what the fuck มันมีด้วยเหรอหลังจากที่หมอถามไปหมอก็ได้ให้ยาชนิดหนึ่งมาซึ่งพอกินแล้วร่างจะหดเล็กลง
ฮะ
พอร่างหดเล็กลงปุ๊บจะมีคำคำหนึ่ง <laughs>
อืมก็วาดปารีนาหน้าหดไงพี่
อะไรของมึงวะเนี่ย
พอปรินาได้เป็นร่างเด็กและได้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็นโคนัน แต่ทว่าถึงจะแปลงร่างเป็นเด็กไปแล้วนั้นปารีนาก็ชาไข่มุกที่ติดคอก็ยังไม่หายไปตู่กับป้อมก็เลยใช้มือชกไปที่ท้องทำให้ไข่มุกกระเด็นออกมาจนทะลุเพดาน
อุ้ย ซึ่งหลังจากที่หมอได้เห็นชาไข่มุกเนี่ยพุ่งขึ้นไปบนเพดานหมอก็รู้ตัวเลยว่านั่นคือไข่มุกที่ติดเชื้อการที่ทุบท้องและไข่มุกพุ่งออกมาเพดานอ่ะมันคือการหยุดเชื้อเว้ย ซึ่งพอเชื้อของปารีนาหายไปแต่ปารีนาเนี่ยเขายังตัวเล็กอยู่ก็ไม่เป็นไรตู่กับป้อมก็โดนไม้เขาบอกว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็สามารถไปบุกผจญภัยได้เขาเลยได้ออกจากโรงพยาบาลนั้นและไปตามแผนที่ที่บอกหลังจากนั้นเขาก็ไปเจอถ้ำถ้ำหนึ่งตามที่บอกในจังหวัดจันทบุรีเบอร์33อะไรวะแมว
แมว
แมว โอเค <coughs> เมื่อไปถึงจันทบุรีแล้วพวกเขาก็ไม่แน่ใจว่าต้องไปที่ไหนกันต่อจึงเดินไปถามแมวข้างถนนตนหนึ่งแมวเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกาฟิลพี่เคยเห็นกาฟิลไหมพี่
โอเค
ก็จะเป็นแมวอ้วนๆนั่งแบบทำท่ากวักมือ skill การวาดรูปกูก็เข้มมากบอกเลย เหมือนแบบเหมือนใบ้อะเฮ้ยไอ้สามหน่อมานี่กูมีอะไรจะบอกมึงมาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาชาไข่มุกมึงมาด้วยแมวก็ทำข้อตกลงกับไอ้สามหน่อว่าเฮ้ยถ้าแกเอาไข่มุกที่อยู่ในเป้ที่แบกมาเนี่ย10 กิโลแบกให้ฉันครึ่งหนึ่งฉันจะบอกใบ้ตำแหน่งขุมสมบัติให้
เออ
สามหน่อเนี่ยมันก็แบบเฮ้ยไม่มีทางเลือกแล้วว่ะต้องยอมแลกไข่มุกครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะได้คำใบ้จากไอ้แมวอ้วนนี่
อ้าวน็อต
หลังจากที่กาฟิลได้ไข่มุกมา10โลและได้ทำการเทออกไป5โลเพราะว่ามันเกินจำนวนที่แมวตัวนั้นกินได้พอแมวกินเข้าไปหมดปุ๊บเลยพูดว่า อร่อย
เออ
แมวตัวนั้นได้เฉลยว่าปั้นปลาทอง
ปลาทองอะไรหรอ
ปลาวาฬ
อ้าวปลาวาฬโอเค
โอเคแมวได้ทำการเฉลยว่าปลาทอง ขุมทรัพย์ของปลาวาฬสีทองว่าอยู่ที่ไหนปรากฏว่าอยู่ที่จังหวัดเชียงรายทั้งสามคนก็เลยเช่ารถบัสคันหนึ่งเพื่อดิ่งไปที่เชียงรายต่อไปดิ
16โบ
16โบ
ปารีนาที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นโคนันแล้วหลังจากได้ฟังเพลงนั้นก็รู้สึกฮึกเหิมแล้วแบบเอ้ยไหนๆกูก็เปลี่ยนจากปารีนาเป็นโคนันอ่ะกูเปลี่ยนเป็นโบเลยก็ได้อ่ะไหนๆก็จะเปลี่ยนละอยากเปลี่ยนชื่อตามไอดอลจะได้มีแบบกำลังใจฮึกเหิมเวลาออกไปตามล่าสมบัตินะพี่
เดี๋ยวโบเป็นไอดอลไหนวะ
ที่ซูเปอร์วาเลนไทน์พี่
เออวาเลนไทน์ไง
โอ้ ตอนนี้ก็เป็นมีโบซูเปอร์วาเลนไทน์เข้ามาร่วมกันผจญภัยด้วยนะ
อ๋อมีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาอะไรครับวะเนี่ย
รู้สึกตู่กับป้อมนี่ชื่อเดิมตลอดนะแต่ปารีนานี่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เป็นแบบคิดอะไรไม่ออกก็เอามาลงกับไอ้คนเนี้ย
<laughs>
ตอนนี้ก็ชื่อโบแล้วมาถึงเชียงรายกันแล้วทุกคนก็แบบลงมาเฮ้ยยังไม่ได้เตรียมเครื่องห่มกันหนาวกันมาเลยวะทำไงดีวะหนาวจนแบบพี่เห็นตรงนี้ป่ะเนี่ยพี่ดูนะไข่สั่นเลยพี่
เดี๋ยว ออกขึ้นเหนือแล้วหนาวโอเค
ใช่พี่ไม่ไหวแล้วอะ ชาไข่มุกสั่นกับหดเลยพี่ผมก็ไม่ ทั้งสามหน่อเนี่ยก็เลยต้องรีบวิ่งเข้าไปหาแบบเครื่องแต่งกายก่อนพี่แบบมาผจญภัยที่อะไรพกแต่ชาไข่มุกมา
เฮ้ย มันอยู่บนรถมันจะไปหาที่ไหนอ่ะ
ก็ตอนนี้ถึงแล้วไงพี่
มันลงมาแล้ว
อ๋อถึงแล้วอ๋อถึงหน้า
แล้วไง
ใช่พี่
ถ้ำแล้วโอเค
ไม่ถึงหน้าถ้ำถึงเชียงรายเฉยพี่แบบ
เอาถึงเชียงรายโอเคโอเค
ไม่มีอุปกรณ์ผจญภัยเลยมีแต่ชาไข่มุกที่แบบทั้งหดทั้งสั่นนะพี่
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้ดิก็ต้องไปหาอุปกรณ์บุกป่าฝ่าถ้ำฝ่าดงแค่นี้แหละ
เยอะ โอเค
ประยุทธ์น็อต
หลังจากที่ทั้งสามได้ไปถึงเชียงรายแล้วได้ทำการไปร้านเสื้อผ้าพอเข้าร้านไปทุกคนต่างตกใจเพราะด้านหน้านั้นมีโพเดียมอยู่อันนึง และมีใบหน้าของบุคคลที่เป็นเฟรนด์ของเขา ชื่อว่าประยุทธ์
<laughs> นามสกุลอะไร
อ่าอิ่มจังเลย ทั้งสามคนได้เจอเพื่อนที่หายจากกันเป็นนานและได้ทำการชกหมัดกันสองทีและทำการพูดคุยว่าฉันจะไปหาปลาวาฬสีทองยุทธได้แนะนำทั้งสามคนไปที่ร้านอุปกรณ์เพื่อซื้ออุปกรณ์ในการตามหาปลาวาฬสีทองนั้นต่อดิ
ซึ่งร้านนั้นเนี่ยมันเป็นร้านมือสองเป็นของที่มาจากเกาหลีมาเป็นกล่องสุ่มเป็นกล่องสุ่มแบบแนว Survival ซึ่งเจ้าของร้านคนนั้นก็คือจียอนจียอนที่เป็นดารานั่นแหละซึ่งจียอนเนี่ยเห็นว่าตู่ป้อมแล้วก็ปารีนาหรือโบเนี่ยตั้งใจมากที่จะไปล่าขุมสมบัติซึ่งถ้ำนี้นี่มันก็มีประวัติที่ค่อนข้างโชกโชนพอถ้ำนี้นี่เคยมีคนมาบุกแล้วต้องการที่จะไปล่าสมบัติแต่คนที่มาก่อนหน้านี้มันเป็นคนที่มากันเป็นกลุ่มใหญ่ซึ่งกลุ่มนั้นเนี่ยมีจำนวนคนอยู่ประมาณ13คนซึ่ง13คนนั้นเข้าไปแล้วปรากฏว่ามันลำบากมากเลยสุดท้าย13คนนั้นก็หาทองคำไม่เจอคุณไหม
คุณนะนี่ใช่เยาวชนไหมพี่ ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงน้ำขึ้นด้วยนะ
<laughs> และจียอนก็ได้บอกแบบนั้นกับตู่ป้อมแล้วก็ปารีนาไปเลยทำให้ทั้ง3คนเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวมากแต่ด้วยความใจฮึดสู้ตู่เลยบอกออกมาอย่างเต็มที่ว่าอย่าไปกลัวพวกเราจะนำพาสมบัติกลับคืนสู่แผ่นดินของเราให้ได้เบอร์22เชิญคุณกล้วย
ตาดำที่มีสีขาว เหี้ยอะไรวะหลังจากที่ลุงตู่พูดออกมาอย่างนั้นป้อมกับโบก็สั่นละลิกกับสั่นไปด้วยความกลัวสั่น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 ไม่หยุดพูดยังไงก็ไม่ยอมหยุดสั่นสักทีลุงตู่ก็เลยบอกมองเข้าไปในตาข้าสิ มันไม่มีสีขาวเลยนะ
เย้นะ
จงตามการนำทัพของข้ามาแล้วลุงตู่ก็วิ่งวิ่งกลับไปหาประยุทธ์ที่นั่งอยู่ที่โพเดียมแล้วจับโพเดียมทุ่มไปหนึ่งทีเพื่อเรียกขวัญกำลังใจของเพื่อน
โอ้ย
ตอนนี้ค่าขวัญกำลังใจบวก100เลยพี่บวก 100โอเคไหมครับ
อ่า <laughs> โอเค
บวก 100ได้ปั๊บตอนนี้ป้อมกับโบก็แบบหายสั่นแล้วพร้อมอุปกรณ์ก็พร้อมคำใบ้ก็พร้อมทุกคนก็เลยออกเดินทางไปที่ถ้ำ
อ่าน็อตเบอร์44มาลี
หลังจากที่ตู่ได้ทำการใช้ skill War Cry เพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจ
หัวขาย
และได้ทำการเดินไปที่หุบเขา13หน่อดันพบกับมารีที่นั่งไขว่ห้างอยู่หน้าถ้ำมารีเลยถามว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อตามหาอะไรกัน
อ๋อ
ตู่ก็เลยบอกว่าข้ามาเพื่อตามหาปลาวาฬสีทองทันใดนั้นมารีได้ทำการลุกขึ้นแล้วบอกไปว่าเจ้ามาแค่3คนจะไปหากันได้ยังไงกันเจ้าต้องมีข้านำทางไปด้วยตู่เลยมากระซิบกับป้อมกับโบป้อมกับโบเลยถามว่าเฮ้ยเราจะเอามันไปดีป่าวะป้อมกับโบเลยบอกว่าเฮ้ยเอาไปมันก็ดีนะจะได้แบบมีคนมาช่วยอะไรต่างๆตู่เลยบอกว่างั้นข้ารับเจ้ามาร่วมเดินทางด้วยทั้ง4คนก็เลยเดินทางเข้าไปในถ้ำซึ่งมีมารีนำทางต่อ
อ่า มาลีที่เดินเข้าไปในถ้ำอยู่ดีๆก็ได้ตะโกนออกมาว่าระเบิดเวลา มาลีตกใจอย่างรุนแรงจึงร้องระเบิดเวลาออกมาเพราะสิ่งที่มาลีเจอนั่นก็คือคลิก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 เอาแล้วไอ้กล้วยเอาแล้วเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงฟึบ28ตู้เย็น
คือ
สิ่งที่มารีเจอมันคือตู้เย็นโตชิบะ ที่ไม่มีฉลากเบอร์5อยู่ มารีก็เลยวิ่งเข้าไปไปถอดปลั๊กตู้เย็นนั้นออกก่อนที่จะนำพาเพื่อนๆเข้าสู่ถ้ำ
เดี๋ยวในถ้ำมีตู้เย็นด้วยเหรอ
หน้าถ้ำมีตู้เย็นที่ไม่รู้สไลด์ถ้ำนี้ก่อนหน้านี้มันชื่อถ้ำ13หน่อที่มามันเป็นยังไงมันเคยมีคนมาตั้งแคมป์ช่วยกู้ภัยกันอยู่
มีสายไฟด้วยเหรอ
เขาขนออกไปไม่หมดเขาขนแบบ power gen ออกไปไม่หมด
อืม เอา
ต่อไปอีก5คำนะอีก5คำเราตัดจบแล้วนะ
32หลอดไฟหลังจากที่ดึงปลั๊กตู้เย็นออกแล้วได้ทำการหยิบของในตู้เย็นซึ่งมีหลายอย่างมากอาทิเช่น ตู้เย็น
เดี๋ยว ตู้เย็นมีตู้เย็นอยู่ข้างในอะไรวะเนี่ย
มีตู้เย็นมีหลอดไฟมีเนื้อหมูมีรถมีเครื่องบินอยู่ในนั้น ซึ่งมารีได้เห็นหลอดไฟอันนึงซึ่งมันสามารถสว่างได้โดยไม่ต้องติดฟิวส์มันถือว่าเป็นพอดีเลยเพราะทั้ง4คนยังไม่มีอุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่มแสงสว่างในการเข้าไปในถ้ำมารีได้ทำการหักหลอดไฟแท่งนั้นเพราะว่ามันเป็นสีเขียวซึ่งมันเป็นสีที่เพิ่มความสว่างได้พอสมควรเลยและได้ทำการปีนขึ้นเขาไปจนเจอปากรูถ้ำ
ปากรูถ้ำ
ต่อไป
<laughs> กูใช่ไหม
เนี่ยเพนกวินเนี่ย
โอเคแล้วพอมาที่ปากรูถ้ำแบบที่ไอ้น็อตบอกทั้ง4คนมาลีตู่ป้อมแล้วก็ปารีนาเนี่ยก็ได้เจอกับเพนกวินในตำนานซึ่งเพนกวินตัวนี้เป็นเพนกวินที่ดูแลปกปักรักษาสมบัติแห่งนี้อยู่แต่เพนกวินเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้ใครเข้าไปเลยเพราะถ้าเกิดว่ามีใครที่คิดจะเข้าไปเนี่ยและเอาสมบัติไปทำไม่ดีไม่ร้ายมันจะทำให้โลกเราเนี่ยถึงกาลอวสาน เพราะเพนกวินเนี่ยเขาได้เปิดเผยข้อมูลลับออกมาว่าสมบัติปลาวาฬทองคำนี้มันคือใจกลางของโลกที่ลอยออกมาจากข้างใน ยิ่งใหญ่ป่ะยิ่งใหญ่ป่ะ
อันนี้เหมือนเพนกวินไหมพี่
เหมือนอยู่ <laughs> เชิญคุณกล้วยเลขต่อไปคือเลข10ก็คือเจน
เมื่อทั้งสี่หน่อได้ยินอย่างนั้นทั้งสี่หน่อก็ตกใจมากแต่ก็เนื่องจากเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมทั้งสี่หน่อนั้นก็ไม่สนใจจะเอาสมบัติปลาวาฬทองคำนั้นมาให้ได้ใจกลางโลกแล้วทำไมเหรอก็กูจะเอาอ่ะทั้งสี่หน่อก็เลยถลาลึกเข้าไปในถ้ำเข้าไปอีก
ถลาลึกแล้วเพนกวินยังเฝ้าอยู่อ่ะ
เพนกวินก็บอก เพนกวินก็อ้วนนะพี่ดูเว้ยอ้วนขนาดนี้จะตามทันที่ไหนอ่ะ
วิ่งตามไม่ทัน
คือไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกายมานานจนแบบถึงเวลาขยับจริงๆก็ ไม่ไหวอ่ะ you know
โอเค
วิ่งเข้าไปในถ้ำยิ่งเข้าลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ออกมาจากไอ้สมบัติปลาวาฬเนี่ยไอ้มารีเนี่ยที่เป็นหัวตีอะตอนเนี้ยเลยก็รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วเลยใช้ skill อีกรอบพี่ใช้ war cry ทำอีกรอบ
เออฮะ
แบบทุกคนก็โอเคกับ war cry แต่โบแบบโบรู้สึกยังกลัวอยู่อะพี่โบก็เลยร้อง war cry ของตัวเองออกมาแบบ โบกลับมากับนุ่นมากับเจนนะ
แล้วก็เบอร์6หนาวเย็นเชิญคุณน็อตฮะ
หนาวเย็นโอเคก่อนที่ทั้งสี่คนจะเจอกับปลาวาฬสีทองนั้นได้มีออร่าอันหนาวเย็นแผ่ออกมาจากที่พื้นที่เป็นลาวาก็กลายเป็นน้ำแข็งโดยฉับพลัน
เย้นี่ออร่าจริงปะเนี่ย
หลังจากที่พื้นได้กลายเป็นน้ำแข็งได้ปรากฏ monster ตัวหนึ่งที่เป็นมิโนทอร์แล้วจะถือขวานและได้ทำการบอกทั้งสี่คนว่าก่อนจะเข้าไปต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนซึ่งคำถามนั้นก็คือ ต่อไปแล้วไงบูลลี่
โอ้โหส่งมาซะยากเลยซึ่งคำถามนั้นก็คือเจ้ารู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้ข้ากลัวทั้ง3คนเอ้ยทั้ง4คนก็เลยบอกว่าสิ่งที่แกกลัวน่ะเหรอเฮ้อมันคือการโดนบูลลี่การโดนล้อปมด้อยทั้ง4คนเลยได้ด่าเจ้าบอสขั้นท้ายก็คือวัวมิโนทอร์ตัวนี้ไปว่าไอ้อ้วนไอ้เขาใหญ่ไอ้ขวาน
มึงด่ากูเหรอ
อ่ะ <laughs> ด่าไปไอ้อ้วนไอ้ตัวใหญ่ไอ้ขวานยักษ์ไอ้เขาใหญ่ด่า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 จนมิโนทอร์เนี่ยตัวเล็กลงและด้วยความที่ตัวเล็กลงอย่างนั้นขวานมันก็ไม่ได้เล็กลงมันเลยเกิดการพลาดขวานเลยทับหัวแบะเร็วเร็วเร็วทีม CG เร็วเร็วทีม CG เลือดกระเซ็นเลือดกระเซ็นเร็วเร็วทีม CG และหลังจากนั้นมิโนทอร์ก็ได้สิ้นชีพลงทั้ง4คนก็ได้เดินเข้าไปที่ใจกลางโลกหรือปลาวาฬทองคำและจุดจุดจุดกูให้มึงปิดเลยกล้วยปิดแล้ว20เชิญคุณกล้วยปิดเลย
ผมไคลแม็กเลยอะพี่
ใครแม็กเลย
เออใครแม็กวะ
ได้เลขอะไรแป๊บนึง
เอาแล้ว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  ฟึบเชี่ยเลขหนึ่งอะไรอ่ะ
เลขหนึ่งอะไรวะ นรก
หลังจากที่ไอ้สี่หนอเนี่ยได้หยิบอะไรสมบัติปลาวาฬทองคำขึ้นมาทั้งสี่หนอก็รีบแห่วิ่งออกไปพยายามวิ่งออกจากถ้ำในขณะที่ถ้ำถล่มแบบพอหยิบสมบัติปุ๊บถ้ำถล่มเลยพี่เหมือนในหนังเป๊ะเลยแบบ
โอ้โห
ใช่เลยถ้ำถล่ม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 ลงมาแต่ไอ้สี่หนอเนี่ยเนื่องจากมันไม่ค่อยออกกำลังกายเว้ยพี่แม่งแดกแต่ชานมไข่มุก
เอา
มันก็วิ่งออกไม่ทันดิพี่ปากถ้ำปิดถล่มปิดตายนะปิดตายไอ้สี่หนอที่ออกไม่ได้เว้ยพี่แล้วแบบไอ้สี่หนอนี่ก็ต้องชดใช้กรรมที่ตัวเองทำแบบเนื่องจากไม่สนใจกับความเดือดร้อนของคนอื่นพี่ถ้ำถล่มพื้นถ้ำแตกสลายร่วงลงไปนรก
อ่ะ
go to hell everyone เย่จบ happy ending
เอา
ง่ายกว่าพี่
แล้วข้อคิดของเรื่องนี้คืออะไรอะ
พอคิดถึงเรื่องนี้ก็อย่าเป็นนักการเมืองที่ไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชนนะครับทุกคน
อันนี้คือเกี่ยวกับละครหรือความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย
ไม่รู้ดิพี่ก็พี่แปลนพล็อตชื่อตัวละครอย่างเงี้ยผมคิดว่าอะไรวะ
โอเคคุณผู้ชมนี่ก็คือรายการนิทานสดที่อัดกันมา40นาทีแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะจบลงยังไงแล้วตัดออกมาเป็นยังไงก็สู้ๆนะน้องจอน
คือตัดได้คือแม่งแบบต้องเก่งมากอะตัดให้สนุก
เฮ้ยกูอย่าพูดอย่างนี้ดิตบปากเลย
ก็คือถ้าตัดได้คือแปลว่าน้องจอนมีคุณภาพเลย
เย้แก โอเคโอเคโอเคอ่ะคุณกล้วยคุณน็อตฝากอะไรทิ้งท้ายกับนิทานสดไหมฮะ
ก็ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วน็อตฝากอะไรไหมฮะ
อยากตกนรกอะ
โอเคนะครับก็วันนี้เป็นนิทานสด EP แรกก็ไม่รู้จะชอบกันหรือเปล่านะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับก็ถ้าเกิดรักกันชอบกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้ายอดวิวไม่ดีก็พับเก็บเลยฮะคอนเทนต์นี้ <laughs> พับเก็บเลยครับผมแต่ถ้ายอดวิวดีเราก็คงจะต้องใช้สมองในการทำคลิปต่อไปเนาะโอเคงั้นไปแล้วคุณผู้ชมบ๊ายบาย ปุ๊บ